Colin. แลกเงินแลกเงินประสาน雷ดประสาน雷达บ่เนาะอุอัตราาอัตราแลกเงินดูเลยจลลอยาเด็บ่เนาะดีเตียเชาเสารดวงมีาเยดีบ่เนาะดีทอล้านในบิดาท่านบ้าน雷达มลดวงดามุเลยเบบ้านใ่บิดามีมาวยดามีบ่雷รมีงวยน่งเลยดีบ่เนาะไอ้ดาวเอ้ดางวอแลกเงินลูจลลอยาเด้เนาะเอ้ดาวปองในขจาจรอเอกรแลก ngò ừ no, ngon lac ngon lac ngon lac ngon e ngon lac ngò ư ngon người, ngon lac ngon lac ngon lac ngon Ngồi ngon lac nó lac ngon lac người lac ngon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  lac log သွားကဘာပြောတာပြတယ်เนาะ log သွားကဘာအဲ့ဒီနေရာမှာ log ဆိုနေမှ क, ာ law line ပေ क, ါင်းထားတယ်ရှာလိမ့်じゃမလို့เนาะညီအစ်ကိုဆ alon ပေါင်းမဲ့ဆိုရင် law o က log ကဘာ law o က log ကဘာเนาะကဘာလော log တော့ပြောတယ်เนาะနောက်တစ်ခုကြည့်မယ်ไขมุกไขมุกไขมุกมุกဆိုနေမှာညီအစ်ကိုဘယ်လိုလုပ်ရလဲဗဇတ်ပေါက်လေးဟာထားတာဗျ ไข่มุกไข่มุกไข่มุกเออจะยายได้มาหูข่งน้องมุกส่วนเนี่ยมาตัวมุกส่วนเนี่ยมันจลงในเรียบเวลาเปลี่ยนภาพเปลียมุกไข่มุกเปล่าเดียวเราเฉดเดียวนาะขอไอไข่ไม่เอ็ดไข่มออุกอมุกไข่มุกไข่มุกเปล่าขอไอไข่ไม่เอ็ดไข่มออุกอมุก ไข่มุกเป็นอะย่างนั้นคุณจมแมสกระดูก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 สุดาอายุสุดละเนาะอายุคานาโกะอายุกระดูกเนาะกรออะกะดอูกอดูกกระดูกกระดูกอายุกรออะกระดออูกอ ดูกกระดูกอายุอ่าหน้าตรงนี้แหละหน้าตรงนี้อ่ะจะเนาะข้างนอกข้างนอกข้างนอกสุดอ่ะอเปญแบกก็ပြောดาข้างสุดอ่ะตะคูแล้วဆိုရင်แบกอาชีพแบกนอกแอบแบกอ่อแอบแบกก็ข้างလို့ပြောလို့ရတယ်นอกဆိုတာอเปญยုံပြောดาข้างนอกဆိုတာอเปญแบกဖြစ်กว่าတယ်เนาะนอกบ้างสวยหนักไอ้อเปญบ่เนาะだแม้ข้างนอกဆိုတာอเปญแบกก็ပြောดาเนาะ ไอ้ข้างนอกสุดอะอัเยี่ยงเบลตัวเด้เนาะไอ้มันไม่ชีวอัเยี่ยงเบลตัวเด้ข้างนอกเนา้องเอามีประโยชน์รึเปล่เนาะเอ้ามาปอนายเข้าใจเองท้อางอขังไม่ถูกข้างนออกรนอกข้างนอกอัเยี่ยเบะท้อางอขังไม่ถูกข้างนออกรนอกข้างนอกอับเยี่ยเบะ